หนที่สองในประวัติศาสตร์เผยสถิติสามแข้งแฮตทริกพรีเมียร์ลีกในวันเดียวกัน เผยสถิติเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์มีนักเตะที่สามารถทำแฮตทริกได้พร้อมกันในวันเดียวกันสามราย เป็นครั้งที่สองเท่านั้นในประวัติศาสตร์ โลกต้องจารึกวันเสาร์สองกันยาที่ผ่านมา มีนักเตะที่สามารถทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้พร้อมๆกันในวันเดียวกันถึงสามราย คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซนฮึงมินของท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอีแวน เฟอร์กูสันของไบรตัน ซึ่งเกิดขึ้นเป็นเพียงครั้งที่สองเท่านั้นในประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษ ฮาลันด์กดแฮตทริกแรกของตัวเองในซีซั่นใหม่นี้ พาแมนซิตี้กราดยิงฟูแล่ม ห้าต่อหนึ่ง เช่นเดียวกับซนฮึงมินและเฟอร์กูสัน ที่ทำแฮตทริกแรกเช่นกันสำหรับเกมที่สเปอร์ขยี้เบิร์นลี่ ห้าต่อสอง และไบรตันกำราบนิวคาสเซิล สามต่อหนึ่ง ตามลำดับ สื่ออังกฤษเผยว่านี่เป็นเพียงครั้งที่สองเท่านั้น ที่มีนักเตะสามารถยิงแฮตทริกได้ในวันเดียวกันถึง สาม คน สาม สนาม ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายน หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ลิเวอร์พูล อลันเชียเรอร์ แบล็กเบิร์น และอันโทนี เยบัวลีดทำเอาไว้ ทั้งนี้ในส่วนของเฟอร์กูสัน หัวหอกดาวรุ่งวัย สิบแปด กับ สามร้อยสิบแปด วันของไบรตัน นี่คือการยิงแฮตทริกแรกของการเล่นฟุตบอลอาชีพ และเป็นแข้งพรีเมียร์ลีกคนที่สี่ที่ทำได้ในช่วงวัยนี้ ตามหลังไมเคิลโอเว่น ลิเวอร์พูล ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ ลิเวอร์พูล และคริสบาร์ต วิลเลียม เชฟฟิลด์ เวนเดย์ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกและคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ